หนึิมีคนมธหาวิเตมาหาเจ้าบ่มาหาสาลมพมาหามพลหรือว่าแม่เจ้าบ่เลยไปบันทีหนึ่งศิมีผูมาหาดิอ่านอ่านมึงรุ่นเนอ้รุ่นเนาะ มีพูดงหญ่บ่โอ้ชิมาหานอกน้ำพลแม่น้อยกับพพอทีแม่น้อยกับพพอทีคนที่เอาข้าวสารเปิดภาพมากนะทางสาวแต๋วกับพ่อชางเพิ่นจะคิดอย่างนี้บบดน,นี้้อ เฮ็ดยังเี่จับน้ำเทียงสบายดีเด้อไปน้ำอนเล็กบ่ออมันเทียงหลังคานะไปเลยไปเลยี้นอี้นอี้นอี้นี้นอ่นี้กายแล้วกายแล้วนี่บ่พี่บ่ึ้นนีใช่น้ำเทียง

Thương thương Đưa lại Thương Nhưng nó nó lấy không này đâu Khớt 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 Nhưng đưa lại Khớt đưa lại Khớt Khớt khoai khớt khoai Khớt ít Khớt ít Khớt ít ตั้งมาเดี๋ยวเนาะนี่เต๋าหูบะหูเลยเจ้าจิงใจยังหูปะที่อาน้ำทั้งนั้นเอาตัวนี้เป็นจุดเด้ตัวนี้เป็นจุดมันเพียงนี่นะกะแค่อดไว้ทังนั้นโบได้คอได้ขีดไว้แล้วเนาะขีดไว้ได้ขีดไว้แล้วรัดอีกได้วันนี้ประมาณนั้นแหละแม่นว่าพระช้างนะครับขอบแบบเพียงเทากับวางแผ่นปกติหน่อยแผ่นเลื่นขึ้นนิดนึง จะให้เอาอยู่ดังนี่แต่ากินนี่นี่ได้กินนี่โอเคแล้มีแต่ประชมปูนแบบนี้เนาะยังแล้วยังบ่โอ้ตกแบบก่อนตกแบบก่อนโอ้ตกแบบก่อนพี่อนเราเนี่นะยังมาประชมปูนแบบปูนเนี่ยเหร่ใช่ใช่ตั้งแ่สีแห้งสแข็งกนอยาวแ่ตกแบบในเบิก่อน่เกิดี่ัะค่ leo vô được nó rồi nó mi tí bẹp con chó khăn nè đấy thì nó rồi ngam đây แดดเนาะมันนี่นะเนาะแดดแห้งมันนี่บนะ่ได้อาบน,น้ำบอเช็คเมนะอรแล้วสแตลเลยคะอาบแล้วบ่โอหนาขาวเนาะมันนี่นะนเนาะหนาแตก <c ười> า <c ười> ตแตกหนาแตวแต่งโตง,งามเนะมันนี่วันนี้วันที่หนึ่งวะวันที่หนึง เศรมีเงินเดือนบอวันท uh, ี่หนึ่งมีคนมาหามีคนมาหาบอใครใครบอเมตูชาน้มพลาพลวันที่หนึมีคนมาหาอเตยวมาหาเจ้าบอมาหาชามพลมาหาชามพล หรือว่าแม่นะบ่เลยไทยบันทีหนึ่งชิมีภูมิหาดิอ่านอ่านมึงด้วยเนาะก็ให้ลุ่มเนาะให้ลุ่มมีผู้ใหญ่บ่อ๋อสิมาหาน้องน้ำพลแม่น้อยกับพ่อทีแม่น้อยกับพ่อทีคนที อ๋อพอวันที่ออกขาช้างให้เจ้าบ่หรือว่าให้สาวน้ําพลแม่น้องน้ําพลทางซาแน่แล้วก็เจ้าสาวน้ํพลอ๋อน้อยๆได้ยินแล้วก็บ่ง่ายก็เพิ่นสิมาหาบ่2คนนอยได้ยินววบ่จักมาจกบ่อ๋อได้ยินาเป็นวันที่1ได้วันที่1มื้อนี้มีข่าวดีจักสิมาดีบ่จักเนาะแต มีหลายหลายได้ใหญ่เพื่อนมาเยี่ยมมายามเนาะเชตแยนเนาะสามเนาะสามคนเนี่ยเนี่ยมียังเพื่อนกินบันเพื่อนมาสมมติเพื่อนเนาะก็ว่มีย่งมีแต่ใครมีมีแต่ตัวอะไรหัวใจเนาะคุณเพ่นเนาะมาเยี่ยมมายามเนาะมาหาข้อก็ถือว่าดีใจแล้วเนาะ ใส่ยูยาเนาะยูก็ได้ไก่ยูไก่ยูไก่เนาะพวกนมาหาได้หมนอร์ฝืนไก่ให้พามาทีมงานบอเปล่นทีมงานเนะดูาต้นไม้ปงบได้นหมปงมาแล้วอยู่ในห้องก็มีอยู่ในห้องก็มีแล้มันทางนองเห็นเลยลอดภัต่นี่ใช้ได้อยู่เลยเสีแ มือคืนเปิดไว้อยู่บ่เปิดไว้เด้อยันคนเขับมาดักเสายังเหลือต่ชำนี่บ่เสาโอ้พี่พุ่นกันยังเสาไม่ใช่ใช่ไหมใช่ทั้งหาบ่ใส่ข้างใส่ข้างพุ่นกับทั้งหน้าเนาะัท้งต่อกระเพื่อนนั่นบ่เป็นเสาหนุ่พุ่นบ่หนาบึงเลยลาไปครูไรครัลืมน้แยกก่อขอหลายหมด สอสามสี่ห้าหกเจ็ดม่พ่อเจ็ดเจ็ดอ้เจาเบิกือถือพ่อเ่อนับอันเาไปก็มาักทียังสิจต้นน่าจะพ่ออยู่เนาะเอาเอาตันี้ไปนี่มันจะต้นนี่เเต่หกสองสิรวมรวมไปเลยบออันตแชกออกมานี บโบเกีแต่เออสิบสี่โอ้เรือเร่าจะพอดีแล้วก็ต้องเอ็มหน่อเนาะพอดีพี่น่อยเป็นกะถูกเลยเนาะันมาถูกแล้วพอดีเป็นชิ้นไห่เถอะปข้าห่มปะเน็เได้ข่อยคนมป่วยอยูเนาะเด้มอันเที่ยวหนาวเถอะฮะมวันก็นาวมวนี้ก็ตากแดดไปนะมวนี้นาววอันะพอีันนี่นะลมโอ้เลยเนาะมววได้ข่อ ทำหน่ยไม่เกลีกินเลเนี่ยไม่เกลียขข้นนี่แล้วน่นเนี่ยค่บ้านช่างมีอยู่หาค,ค,คานเนี่นคพคพอห่าคนกับคน<อ>เรา่มืนเก็บงานกับพอเขไม่ได้บอกนำเขาจะนำมาสอกงานรวมมาของเขาร็ทำเพี่ทาเขาหนะออ่อย เอ้างานลุเก็บงานกับงานนัากันเนาะเออแต่ว่าเนี่ยพิเศษให้มาแล้วนี่แล้วคนไปชอยมูตลอดงานตัวนี้ก็ไปแนวมันนะควหมายขนาดตัวนี้มันยัามวเดินเนี่ยเอาคนชีวิตหาเสาวขี้คำแล้วเอาพิเก็บให้มันแล้วเป็นเนาะหักไปเรื่อยบ่เป็นแล้วชื่อื่อคือว่าได้เนาะงานบ่ร้ายมันเป็นไปให้มันแล้วงานบ่ร้ายกับชืคือลายได้เหมือนลายแล้วเจ้าอังว่าเจ้าหักไปเรื่อยๆเหมนีน ติดกับก็มื้อนึง20,000ก็แล้วแม่นครับต้นไปนําเอาเวียนปันขึ้นหน่อยบ่อ่าโรงเรียนกมื้อนี้มื้ออื่นน่าจะแล้วลมั้งกเคันว่าเขาพ้อแล้วมื้อนี้กน่าสิแล้วแหละเพราะว่าได้ยินว่าสิเทคานงน่ะ ันก็งินยังผัดยัดฮับเอค่มันแล้วนะมันบ่เล่เลยบมฮับแล้วแนวมันแล้วฮับไปกะฮับไปมันก็พอดีเชียเนาะบ่ฮับยังนะฮับต้องการต้นไก็แล้วปะเลยให้เราเห็นเยกยกกับโบนัสนั่นเองเนาะแดดทิงแดด หาหน้าไม no oh, sure. ่อนาน้าไม่หอนิเจ้าหน้าหนาวอาบอไรอีกเลยติมอแมนมือดยอลัอียมมันมือเาเได้จังอ่ะราเต็เ่ามาเหตุงานมันมือเช่าลบดอกเอาอาบเลยลานรับเลยคนบ้านไหก็เอพ่อ เป็นแม่สิโรงเห็นพุ่นบ่เอออือว่าหารับจ้างทํางานนี่แล้อยู่ที่หลายปีบ่ได้แม่ทําขึ้นกับแม่พิ่นรอดไ้เียกบ่เมือสร้างครัวใหม่าครัวอยู่ตรงนี้เนาะเออาักอยู่งงบ่ได้ักค่อยคิดว่าเจ้านี่คนทางเโนเโนงเนาะแม่นนอ่โรงเห็นนี่เนาะ บ้านไก่เส้นเียงาอยู่กเคยนอยเนา้าอยู่ເຂົກ້กี้ຈົ້າກູງທບບເຈົ້າກຕວอ່າຈົບຊາງນຮຽນປຮຽນມາ ตัวจริงแหกระเพียนนั่นกะมันบ่บ่เฮ็ดบ่ใหญ่เอาบ่มีใบพิ่นบอกนงานบ่เฮ็ดบ่ใหญ่ก็น้อีเขาัก่เดคือคือคือพอช่างนี่ก็จบคือกันบ่ อ๋อบ่ได้เฮียนนําเจ้าล่ะเฮาตัวจริงอ๋อเห็นจริงแล้วตัวจริงเอาเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหลายปี10ปลายปีแน่น้อช่งนั้นเฮ็ดทุปีเพราะว่าพอกับป่าเลยน่อยๆ100%มันก็อยากอันนั้นแดปาก็บนอยก็จะลืมแน่ล่ะไปนําคิดไปนําเฮ็ดมือมันก็ลืมไปนํานอยเฮ็ดเป็ เห็ดมาหนึ่งจุดปีเด่โปูลายแต่ว่าฮาก็เริ่มวางสั่งขบข้อใหม่นี่ครับไอชี่ก็ยหายมาเห็ดุกบกบเห็ดตุ้เจื่ออยู่ตามเพื่อนคนโอ้ไปไปเนยเห็บอยู่หัางน้องจับอยู่หัางเนยแต่ว่างานตัวนั้นละมันซามีแต่เครื่องเขาเครื่องเครื่องมือของเขาคนได้เขาคนมี้อย่างมีแต่ว่าเฮาไปเห็ดตุเชื่อไม่แต่ให้งานเขาแห้เงาใช่เนาะ

อยู่น้ปแจ่นันนันคีมสบายนะใส่ครีมจับหนาตัวตีเหมือนคีมถนัดได้พี่น้องเลยคีมหนาเด้ค่่านบัดกอยปูนกอยยังพจังสีเอิญมาซอยกันเนาะเพราะว่ามันต้องซอยกันได้ตัวนี้

แมนอ่ะเดี๋ยวไปหาเหละาบึงทางเฮือนนองน้ำพลเพื่อนก่อนพี่นองเลยมาไปฮอตชัยเลยอโอ้ยสบายดีเด้อทางเบาทาเพื่อนพี่นองเลย ก็ <Cornell. S 2> เบ<อ>ิ่งใข้างนั้นก่อนพี่น้องไงกบะต้องก่ออะไรเด้อเฮือนน้องน้ำผลเพิ่นกับพี่น้องครโอ้ไหวเลีเนาะ จวดจัดเลยทางนี้โอ้ยสบายดีเด้อโอ้ยวายดีเนาะอะไรฮะจากนี่ไปไปอันยินชิวหน้ามะเกลนี่จักลักแกจักจักบัวจักอะไรกับบัวจักอีกวันนี้แนนเฮ็ดยังนะเน้าสางิ่นมีธุระอยู่ีผืนอื่นอ๋อเพิ่นมีธุระอีุืนก็เลยถามว่ามันไก่บนไหนจักลขอบบัวหูเขชื่อบ้านเด้น เวลาเจ้าก็อยู่หนีนะเจ้าหูนะคอยกันเลน้งผลหูว่าช่หูน้งควในชื่อไปูมนากุจารนากุจานทางอันบานอันสะพอนบานนาจาน์แต้ว่าะบ้านนาจารนาจาบ่สะพอสะพอนม่น่บัาจา์นนาจาเนยน่นาบอนาจารเนยน่ะ นาจานคือแมนโบ่บ oh, no no ่บ่บ no ่ได no ้บ no ่ได้ม no ีบ mm ่ไ hmm. ด้ม mm ีก hmm. ุจจานเลยนาจานบ้านนาจานบ้านกุจออกตันกุจออกก็เอันปลายที่ว่าเขาเข้าไปทางานทำมันเป็นบ้านนากุจจานแมนนากุจจานเนี่ยมันมีหลายบ้านคือกันมันมีหลายบ้านในเข่าหันกันแมนที่บ้านที่เราสิไปมันะซิวนะมักค์โอสิไป ตั้งเฮือนคือกันบ่โอ้หน่อนอยเนื้ยนี่ดาวโหอยู่นี่แล้วคาไปวะมาสามสิบแล้วเหลือฉันมีอะแค่นู้นฮัลเลทฮัลดลไวดีเนาะทางเพือนน้องน้ำพลเพิ่นนี่กจเกดจัดเลยนี่นนองแค่เดียว rồi rồi thôi phần bay cái bài mới điều hành đa ba hả ship của mưa rồi ship ship của của nó มาอย่างอีกเด้ทางนัน้นเนาะมาเด้ทางไหนเด้ฮะใช้าบาทั้งชายไปใช้น้องนำ้ำฝนไปหุงเฮียน,อยนโอ้โดอยดอยโอ้ยซิฟกระมือช่างเพิ่นมาเฮ็ดนี่กะช่องชาม,มือนี่กะเรียบร้อยแต่นี่นะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดมื้อนี้ก็แล้วแต่ช่องห้องนี่นะพังแตสี่ห้องนี่ไวเพิ่นเฮ็ดแบแบแบบแบบ ลังคงนั่งคาก็ว่าเท่าดวยมู่บานนี่หยุดเนาะเมื่บัานนี่โอ้บวันผะนี่หยุดเนาะด้วยด้วย มืโอนี้มามาชอง,น,ชองน้าชองก็ว่ายดีนะโอ้ได้เคยได้ยินเบาเสียนพนมาตั้งตั้งเฮือนตั้งเฮือนว่าบาจองโตจะอยู่ก็อยู่พุ่นซิมหรออยู่พุ่นซิมวะแค่ข้าวหยักเพื่อนกันพอแค่นันโอ้ แสดงว่าเจ้านี่มีงานตลอดเลยนะนี่เนาะแ่ผมมีอยู่ใช่แบดจองโตไว้ตลอดนะแบบงานมาว่างเลยนะนี่เนะนาะเห็ดไวเลย,ยปรั๊บๆค่ะเดียวบบไก่ไส้กระสีนี่คนแดงคนละสองอย่างด้วยนี่ใช่มีไก่เยอะเออเฮ้ยแต่ไก่ก็ยังไว เดี๋ยวว่าสร้างจับมองเลยก็ <c ười> คือไปบว่า <c ười> จับได้จับอีกได้ก่อนเดียวนี่จับแปะใช้ลงไปกับตรงแล้วได้เ <c ười> นาะ เัิ่ขั้นระวางเคยก่อมานี่สมมุติว่าก่อนี่ประมาณจิกมื้อนี่แมนชีฮามือ,มอโอ้ยยี่เนาะก่อเรียกอะไรเต็มที่นี่เจ้าว่<ง>าช่องห้องนี่จเจ้าว่าเด้วเยอะเหมือน,นี่พอต้องต้องเทคานน้ำเนาะแมนมาทานะเทคานอ๋อใช้น้ำเทคานแมนถ้ามาเฉพาะก่อขึ้นก่อขึ้นนี่แค่เดียวแล้วเนาะ หก็ได้ล้วยิยประมาณนี้พี่น้องเฮือนนองน้ำพลพล่นกนัเริ่มกอ่อขึ้นเรียบร้อยทางนี้น่าจะพอแล้วพี่น้องใช้เด็กเทคาด โอเคครับพ่อแพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบารายเชล้ชลขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์กสู่คนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทั้งสองบารายพะลุยเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบารายเชลีชลขอตัวจบคลิปแล้วไปละสบายดี